มีคำถามถามเข้ามานะครับว่ากรณีที่เมาแล้วขับเนี่ยแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ ประกันจะ คุ้มครองหรือไม่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับทางคปภ.เขาได้กำหนดปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดของผู้ขับขี่ แล้วเมาแล้วไปเกิดอุบัติเหตุไว้ที่ 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ยังไม่วายนะครับก็ยังมีอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเราอยู่ดี ตอนหลังคปภ.ก็เลยลดปริมาณ ตัวเลขแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดลงมาเหลือที่ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ยังมีอุบัติเหตุอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับสุดท้ายแล้วบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะชดใช้ ค่าเสียหายตรงนั้นให้เราไปก่อน โดยที่เขาจะมาเรียกเก็บ กับเราซึ่งเป็นคนเมาแล้วขับนี่นะครับภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุด เมาอย่าขับดีกว่านะครับ หรือเราเมากลับแท็กซี่ดีกว่าครับ